สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสิงห์ดำ TikTok Challenge Sport นะคะ โดยวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นกีฬาหมากรุกไทยค่ะ โดยคอนเทนต์วันนี้จะเกี่ยวกับวิธีการเปิดหมากแบบม้าโยงขวาในหมากรุกไทยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราอาจจะเริ่มจากการ เดินโคนขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เรา สเต็ปต่อไปเราอาจจะ เดินเม็ดก็ได้ค่ะ เม็ดขึ้นมาปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ เบี้ยขึ้น เม็ดตาม แล้วก็โคนตาม แล้วก็เปิดม้าฝั่งซ้ายปึ๊บ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอาเบี้ยดันขึ้นไป แล้วก็เอา ม้าตาม นี่ค่ะ มันจะเป็นม้าโยงขวาแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยขุนวังในนะคะ ก็คือเอาขุนมาไว้ข้างใน เสร็จแล้วค่ะ นี่คือรูปเปิดหมากรุกไทยแบบม้าโยงขวา นะคะ เย่